สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมอยู่ที่ Bi-tec บางนา เข้ามาชมงานวันนักประดิษฐ์ 2567 งานนี้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา งานได้จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมนำภาพบรรยากาศของงานมาให้ท่านผู้ชมได้ชม ในปีนี้ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.ได้จัดงานนี้ขึ้นโดยมีแนวคิดเรื่องนวัตกรรมนำประเทศ เป็นแนวคิดที่จะให้เกิดเวทีที่ใช้สำหรับการแสดงนิทรรศการ แสดงผลงานที่ได้รับรางวัลจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ แสดงงานวิจัยของภาคการศึกษา เยาวชน นักเรียน นักศึกษา ครู อาจารย์ เป็นเวทีที่ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวกับการสร้างสิ่งประดิษฐ์
เราจะสามารถลดปริมาณขยะเส้นผมได้สูงถึง 12,800 กิโลกรัม และลดปริมาณโลหะหนักได้สูงถึง 8,448 กิโลกรัมต่อวันต่อลิตรครับ
จากนั้นพวกเราก็ได้ทำการทดสอบประสิทธิภาพของตัว HydroSense เราในการดักจับโลหะหนักภายในเวลา 1 วัน ซึ่งผลออกมาว่าตัวของ HydroSense เราเมื่อเทียบกับระบบทั่วไปแล้ว จะสามารถดักจับโลหะหนักได้ดีกว่าระบบปกติถึง 2 เท่าด้วยกันครับ
และเป็นเวทีที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับเจ้าของผลงาน หลายผลงานนั้นจะมีการนำไปต่อยอดเพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์ได้จริง สามารถนำไปเป็นเครื่องมือในการพัฒนาประเทศชาติ
อันนี้คือก่อน อันนี้คือตะปูขึ้นสนิมก่อนที่เรา
ตะปูขึ้นสนิม
ใช่ อันนี้คือเราไปใช้เม็ดฟู่ของเรา
แล้วก็ นี่เราต้องแช่ไว้1คืนด้วยไง
อันนี้คือถ้าเราแช่ไว้เฉยเราแช่ไว้30-40 นาทีครับ
โอ้แค่นั้นเอง
แต่ถ้า
ไม่ถึงชั่วโมง
เรา ไม่ถึงชั่วโมงแต่ว่าถ้าเรา
จากสนิมแบบนี้
ใช่
ใช่
เราดูใกล้ๆเลยนี่สนิมแบบนี้ มาเป็นแบบนี้ ว้าวเก่งมาก
แต่ถ้าอยากให้เร็วนะครับ
เดี๋ยวชื่อ
แล้วก็แช่ประมาณ10-20 นาทีแล้วก็
ได้แรงบันดาลใจอะไรถึงคิดแบบนี้
ก็อย่างแรกก็คืออยากจะขจัดสนิมที่เกิดขึ้นค่ะเพราะว่ามันค่อนข้างยากต่อการขจัดแล้วก็เห็นว่าตัวที่เป็นเม็ดฟู่ของฟันปลอมอะค่ะแล้วก็เม็ดฟู่พวกแบบตอนเป็นโควิดด้วยอะค่ะมันจะมีเม็ดฟู่ที่ใส่ลงไปในน้ำก็คือมันพกพาง่ายค่ะแล้วก็สะดวกในการใช้งานก็แค่นำไป แช่ในน้ำให้มันฟู่ออกมาเลยค่ะ
เขาเรียกเม็ดฟู่ใช่ไหม
ผมก็เลย ใช่เป็นเม็ดฟูขจัดสนิม
อันนี้เหรอ
อันนี้ครับผมตัวนี้
เม็ดฟู่ขจัดสนิม
ครับผมก็เลยนำไอเดียเนี้ยมาใช้ในการทำความสะอาดสนิมครับผม
เราได้มาจากการ เราขจัดมาจากสกัดมาจากมันสำปะหลัง
อ๋อ
ซึ่งกรดออกซาลิกเนี่ยจะเป็นตัวหลักในการขจัดสนิม
ครับครับ
แล้วก็อย่างที่สองก็คือผงฟูครับ
ครับผงฟู
ผงฟูนะครับจะเป็นตัวที่ทำให้มันฟู มันจะช่วยเพิ่มพื้นที่ผิวในการทำปฏิกิริยาทำให้สารมันขจัดได้ทั่วถึงครับ
โอเค
แล้วก็มีสุดท้ายจะเป็นน้ำมันครับ
ครับ
น้ำมันเนี่ยจะเป็นตัวเชื่อมให้มันติดอยู่ด้วยกันได้ แล้วก็ตอนที่เราเอาไปละลายนะครับ น้ำมันมันจะลอยอยู่บนพื้นผิวทำให้เมื่อเรานำโลหะที่ขจัดสนิมเสร็จแล้วนะครับขึ้นมาเนี่ยมันจะช่วยเคลือบ
น้ำมันมันก็จะจับลอยๆขึ้นมา
ช่ วยเคลือบใช่
โอ้
มันจะช่วยเคลือบได้ชั่วคราว
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนเป็นกำลังใจให้นะโอเคเยี่ยมเลย
ขอบคุณค่ะ
ของกลุ่มผมนะครับจะเป็นวัสดุทนต่อแรงดึงจากเส้นใยตาลครับ
วัสดุทนต่อแรงดึงจากเส้นใยตาลแค่ชื่อก็น่าสนใจแล้ว
ทำเป็นแผ่นแล้วครับเราก็ลองนำมาทำเป็น product หรือว่าวัตถุดิบหลายๆอย่างอย่างเช่นเราลองเอามาทำเป็นถุงเพาะชำแบบเนี้ยครับสามารถปลูกพืชแล้วก็ฝังลงดินได้เลย
แล้วมันออกซิเจนไหลเวียนได้เพราะว่ามันโปร่งด้วยใช่ไหม
ได้ ใช่ครับ
เยี่ยมเลยน้ำก็จะซึมออกได้น้ำไม่ขัง
ครับน้ำไม่ขัง
พอน้ำไม่ขังปุ๊บมันก็รากไม่เน่า
ใช่
โอ้โหเยี่ยมเลยแล้วก็สามารถเป็นกระเป๋าได้ด้วยมันจะทนเหรอเนาะ
อย่างตัวเนี้ยครับเราเลือกที่จะไม่ทายางเพื่อที่ให้น้ำมันไหลซึมออกได้ครับแล้วก็โปร่งแต่ว่าอย่างตัวเนี้ยเราทายางเพื่อที่จะให้มันมีความหนาแล้วก็คงทนครับจะสามารถนำมาทำเป็น
โอเค
product
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ วัตถุประสงค์อะไรนะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดต้องการให้น้ำซึมก็เป็นแบบนั้น น้องนักศึกษากลุ่มนี้นำเสนอผลงานโต๊ะกันสั่นสะเทือน แนวคิดคือทำโต๊ะที่มีความนิ่งแล้วใช้บนยานพาหนะเช่นใช้วางเครื่องมือแพทย์บนรถพยาบาลหรือใช้เป็นโต๊ะทำงานใช้เขียนหนังสือใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กบนโต๊ะที่มีการเคลื่อนที่เช่นบนเรือบนเครื่องบินหรือบนรถยนต์โดยใช้หลักการไจโรสโคปที่อยู่ใน gimbal ของเลนส์กล้องถ่ายรูปนักศึกษากลุ่มนี้ได้พัฒนาโค้ดขึ้นมาเองเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับจุดประสงค์ในการใช้งานของแต่ละยานพาหนะแต่ละประเภท โรงเรียนอะไร
มาจากเตรียมอุดมศึกษารามเก้าสมุทรปราการครับผม
ประการ
อ๋อสมุทรปราการนี่เองเตรียมอุดมศึกษา
ครับ ตัดหญ้าที่สามารถใช้พลังงานได้ 3 รูปแบบครับคือพลังงานจากแสงอาทิตย์
ครับ
พลังงานจากไฟฟ้าในบ้าน และก็จากแบตเตอรี่ครับผมในเครื่องตัดหญ้าของเราเนี่ยมีรีโมทในการควบคุมจากระยะไกลครับผม
ครับ อ่า
ซึ่งรีโมทตัวนี้เนี่ยสามารถปรับความเร็วได้ครับในการควบคุมต่างๆเนาะและสามารถมีปุ่มหยุดด้วยครับผม
อืม อืมอืม
นอกจากนี้เนี่ยใบมีดที่เราใช้นะครับแตกต่างจากตามตลาดเพราะว่าเราใช้ใบมีดแบบเหล็กสปริงครับผมเวลากระแทกเนี่ยมันจะไม่หักครับผมแต่ว่ามันจะรูปแทนสามารถกลับคืนรูปเดิมได้ครับ
ครับ อ่า มันจะให้ตัวได้อ่อน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ตัวได้
ผมมีความยืดหยุ่นสูงนั่นเองครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
อย่างก็
ยอดสุดยอด
ทำไมถึงแบบว่าอันนี้ล้อตีนตะขาบใช่ไหมครับทำไมอันนี้มันถึงเป็นโซ่ก็เพราะว่าอย่างถ้าสมมติเราผมเอาล้อตีนตะขาบวิ่งบนพรมอะแบบกลัวแบบว่า
ครับ มันจะไปทำลายมากอันนี้คือที่ว่าเป็นตีนตะขาบเป็นแบบนี้
ใช่ครับ
โอเค
อันนี้ก็คือโซ่แหละครับแล้วก็เอา
เอามาเชื่อมเอา
ใช่ครับเอามาเหล็กมาเชื่อมตรง
ใครเป็นคนเชื่อมฮะ
คือพวกผมคือเชื่อมกันเองครับใช่ครับ
เก่งมากเก่งมาก นั่นสุดยอดคือมันมีหลายเวอร์ชั่นนะไอ้ที่เป็นเครื่องตัดหญ้า แบบไร้สายเนี่ยใช้รีโมทหรือว่าจะเป็นอัตโนมัติก็ตามแต่ว่า ที่มาคือไอเดียในการสร้างเนี่ยมันจะต้อง1ต้นทุนต่ำ2ทำได้ง่ายซึ่งอันนี้ตอบโจทย์หมดเลยเพราะว่าเขาใช้ของที่หาได้ตามร้านของเก่าอ่ะ
ใช่ครับ
ตามหลังบ้านยังมีของพวกนี้
ใช่ครับ
แล้วมอเตอร์เนี่ยมอเตอร์จักรยานไม่แพงเขาเรียกมอเตอร์350วัตต์24โวลต์ใช่ไหมหรือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
12 โวลต์ครับ
12 โวลต์โอ้ยิ่งถูกไปใหญ่ใช้แบตก้อนเดียว
2 โวลต์ครับ ใช่ครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอันนี้ก็เป็นโซลาร์เซลล์น่าจะสัก10วัตต์กี่วัตต์ไม่รู้
20 วัตต์ครับผม
20
มีผมว่า
ภายในงานมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติบิดาแห่งนักประดิษฐ์ไทย มีสิ่งประดิษฐ์ที่ได้พัฒนาประเภทที่เรียกว่าพร้อมใช้ประโยชน์ ผมเดินมาถึงส่วนของงานวิจัยของนักศึกษาปริญญาโท เห็นผลไม้แปลกคล้ายๆเชอรี่ แต่นักศึกษาบอกผมว่าอันนี้เรียกว่ามะเขียง
ผมธราดลคำพิธรรมครับจากคณะเภสัชมหาลัยเชียงใหม่ครับ
จากม.เชียงใหม่
ใช่ครับ อันนี้เป็นนวัตกรรม microemulsion เจลแต้มสิวครับผสมเข้ากับสารสกัดจากเมล็ดมะเกียงครับถ้าเป็นภาษาเมืองก็จะฮ้องว่าบะเกียงครับจากนั้นเนี่ยเราก็คำนึงต่อครับว่าคนเป็นสิวเนี่ยเวลาทาอันอย่างไปเนี่ยก็อยากจะให้มันบางเบาบะเนื้อนะเนี่ยครับเราก็เลยนำมาผสมกับ hydrogel เป็น microemulsion เป็น hydrogel ครับถ้าสมมติอันนี้เดี๋ยวเราสามารถลองทาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเจลแต้มสิวเป็นเจลใสๆครับเวลาเกลี่ยมันก็จะรู้สึกว่าบางเบาบะเนื้อนะครับแม่นครับ
เป็นเจลใสๆแบบนี้เลย น้องเขาบอกว่ามะเขียงเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นสายพันธุ์เดียวกับลูกหว้า
เป็นสายพันธุ์เดียวกันแต่ว่าคนละ family ครับใช่ครับมีความคล้ายกัน
เยี่ยม
นวัตกรรมของเรานะคะ เป็นเก้าอี้สุขภาพค่ะ เพื่อแก้ปัญหาอาการบาดเจ็บจากการปวดหลัง และบรรเทาอาการออฟฟิศซินโดรมค่ะ คือเก้าอี้ของเรานะคะ มีกลไกที่แตกต่างจากเก้าอี้สุขภาพทั่วไปค่ะ คือเป็นกลไก EGH หรือ Ergonomic Hybrid ค่ะ ที่พวกเราได้คิดค้นขึ้น เราอยากออกแบบมาให้เหมือนเวลาเรานั่งเก้าอี้โยกอะค่ะ จะสามารถทำให้เราปรับเปลี่ยนอิริยาบถในการนั่งทำงานได้ค่ะ เพื่อแบบลดอาการปวดหลังค่ะ เพราะว่าเมื่อเราแบบว่านั่งไปนานๆนะคะ เราจะแบบว่ามีอาการที่แบบปวดหลังจนต้องไปลุกที่จะไปเดินเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะ
ปรับตรงไหน
ปรับเป็นตรงนี้เลยค่ะ เป็นระบบไฮดรอลิกค่ะ สามารถเหมือนเก้าอี้ทั่วไปใช่
เหมือนเก้าอี้ออฟฟิศทั่วไป
ใช่ค่ะ แต่ว่าเรามีกลไกตรงนี้ค่ะ
มันมีกลไกคือพอเราทำอย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้เรานั่งตรงได้
มันจะช่วยลดอาการปวดหลังใช่ค่ะ
ถ้าเราทำเองเนี่ยบางทีไปเล่นเองที่บ้านน่ะ
มันอาจจะเผลอแบบว่ามากเกินไป
ไหลออกไปโน่นเลย
ใช่ค่ะ
เก่งมากน้องน่ารักเลย
ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับ
ผู้สูงอายุมักจะลืมทานยา หรือว่ารวบทานเป็นมื้อเดียวกันจะส่งผลต่อการออกฤทธิ์และประสิทธิภาพของยาทำให้การรักษาโรคไม่ได้ผลค่ะเลยได้จัดทำเครื่องเตือนกินยาตัวนี้ขึ้นมาค่ะ ซึ่งจะถูกควบคุมผ่านโปรแกรม Arduino ในคอมพิวเตอร์ค่ะ เราสามารถตั้งเวลาใส่เข้าไปในตัวโปรแกรมแต่ละช่วงเวลา เราจะมีช่วงเวลารับประทานยา 4 ช่วงคือเช้ากลางวันเย็นและก่อนนอนค่ะ โดยพอเราตั้งเวลาใส่เข้าไปในตัวโปรแกรมแล้วเนี่ย ตัวเครื่องจ่ายยาจะจ่ายยาออกมาอัตโนมัติค่ะ
ได้เวลารับประทานยาแล้วค่ะ โปรดหยิบยาที่ช่องรับยา
อันนี้คือเครื่องอะไรครับ
เป็น หุ่นยนต์ไว้ปรับสภาพดินค่ะ
ครับ
pH sensor เนี่ยเลื่อนลงไปปักที่ดินประมาณ 5 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเนี่ยมันจะมาประมวลผลที่ตรงนี้ค่ะ คือบอร์ด Raspberry Pi
ครับผม
พอประมวลผลตรงนั้นเนี่ยว่าเป็นดินเค็มหรือดินเปรี้ยวเนี่ยก็จะมีการปล่อยน้ำหมักหรือน้ำปูนขาวลงไปค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เราได้ศึกษาว่าค่า pH ของพืชแต่ละชนิดเนี่ยไม่เท่ากันค่ะ ก็คือดินเนี่ย มีค่า pH ต่างกันค่ะ ถ้าต้องการให้พืชปลูกมามีประสิทธิภาพนะคะต้องดูเรื่องของค่า pH ด้วยค่ะ เราเลยมีการทำฟังก์ชันในเว็บแอปพลิเคชันของเราขึ้นมาค่ะ
ครับครับ
ก็อย่างนี้ค่ะเราก็ใส่ไปประมาณ 5 ชนิดค่ะ อินทผลัมจะอยู่ที่ 8 ถึง 11 ซึ่งถือว่าด่างค่ะ
ครับเก่งมากทุกคนเยี่ยมมากเลย ครับหุ่นยนต์บริการทางการแพทย์ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับผมครับอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยครับนี่คืออะไรครับผม
อันนี้เป็นหุ่นยนต์ที่ออกแบบมาให้ทำงานแบบอัตโนมัตินะครับทำงานบนพื้นฐานของระบบปฏิบัติการ ROS นะครับแต่ว่าเราออกแบบมาแบบ multifunction ก็คือทำงานได้ทั้งแบบอัตโนมัตินะครับแล้วก็ทำงานได้ทั้งแบบ manual นะครับครับผมตรงจุดนั้นมันเสี่ยงนะครับมันเสี่ยงไม่อยากส่งคนเข้าไปสแกน map ครับ manual เข้าไปเก็บ map เสร็จแล้วนะครับเราได้ข้อมูลพื้นที่ทำงานแล้ว เอา map นั้นใช้ซ้ำได้ครับหุ่นยนต์ทำงานซ้ำคนไม่ต้องยุ่งแล้วครับ
ครับก็จะจำได้ว่ามันถึงแยกตรงนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ใช่ครับก็จะมีระบบนำทางนะครับที่สามารถไปที่เป้าหมายได้อัตโนมัติครับแล้วก็หลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ครับ
อาจารย์ test ให้ดูหน่อยครับผม
ได้ครับได้ครับ
ไปทุกทิศทางได้เลยเนี่ยนี่เป็นเทคนิคของล้อ
ครับ
เดี๋ยวเราต้องแอบส่องล้อหน่อย
เคลื่อนที่ได้ทุกทิศทาง
เยี่ยมเลยแต่มันจำ map ได้
ใช่ครับ
แล้วทีหลังมันก็ทำงานของมันเองเลย
อันนี้จะเข้าไปฆ่าเชื้อครับหลังจากที่เอาของไปส่งแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ฆ่าเชื้อ
ไปฆ่าเชื้อเอาละอ๋อกดด้วยปุ่มเดียวแล้วก็ไปเอง
ครับเป็นจอ touch screen ครับหน้าจอเป็นจอ touch
ผมตื่นเต้นจริงๆผมตื่นเต้น
ครับผม
โอ้อาจารย์เก่งมาก
หน้าจอเป็นจอ touch screen ครับ
อ๋อนี่กำลัง
เข้าฆ่าเชื้อครับ
คือไปส่งที่โน่น
เสร็จ
แล้วกลับมาฆ่าเชื้อ
จะได้ไปใช้งานใหม่ครับผมการฆ่าเชื้อ
นี่เข้าไปในนี้
ครับก็จะมีการล็อกรหัสครับรหัสอารูโคครับดูภาพครับ
โอเค
ครับห้องก็จะล็อกรหัสครับ
ในตู้ก็จะจับเจอตรงนี้
ใช่ครับจับ3จุดเลยครับ
แล้วมันก็จะปรับระยะเองทีนี้ก็ฆ่าเชื้อเข้ากระบวนการอะไรของเขานะครับผม ขอบคุณครับผมครับผมครับผมยอดเยี่ยมเลยครับผมครับ ในงานนี้ไม่ใช่มีแค่ ผู้ที่เข้าร่วม เฉพาะประเทศไทยนะครับแต่ว่า มีส่วน ของ ที่เป็นนานาชาติด้วยนะครับนี่เราจะเห็นว่ามีรูปตึกเปโตรนัส ตึกแฝดอยู่นะครับ ลองเข้าไปดูซิตรงนี้มีธงชาติ ประเทศไทยนะครับ มีของเกาหลีโซนนี้ Hello, where are you from?
I'm from Indonesia. I'm from Universitas Trisakti.
Indonesia. Wow. Okay. What is it?
This is called the Smart Parking System.
Oh.
It helps to find parking spaces in a crowded area using the Blink mobile app.
Okay. Smart Parking System เป็นผลงานของนักศึกษาจากประเทศอินโดนีเซีย หลักการก็คือที่จอดรถทุกที่จะมีเซ็นเซอร์คอยตรวจเช็คสถานะ เซ็นเซอร์จะส่งสัญญาณไปที่กล่องควบคุม กล่องควบคุมประมวลผลและส่งข้อมูลขึ้นทางเว็บไซต์ ผู้ใช้สามารถตรวจสอบสถานะของที่จอดรถผ่านทางโทรศัพท์มือถือ ไอเดียนี้นับว่ามีประโยชน์มากเพราะสถานที่บางที่มีที่จอดรถน้อย อย่างเช่นสถานที่หน่วยงานราชการ หรือสนามบิน หรือโรงพยาบาล
Yes, this is the automatic fish feeding.
Oh, feeding.
Yes,
Wow.
automatically.
Wow, does it work?
Yes, this is use IoT technology. We can operate this machine with our phone.
Okay, Wi-Fi.
Yes, and then the power resources from solar panels.
Yeah.
Save the battery.
Right.
Save energy to the battery.
Okay.
How to use this machine? The first, you can operate this machine automatically and manually. Just like you set the alarm in your phone.
Okay.
For example, now 12:36 minutes.
That is timing.
Yes, that's right.
Automatic Fish Feeding เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่นักศึกษาจากประเทศอินโดนีเซียนำมาแสดงผลงาน เป็นการตั้งเวลาเครื่องให้อาหารปลา หลักการทำงานก็คือคล้ายๆกับการตั้งนาฬิกาปลุก แต่ที่พิเศษก็คือ ชุดนี้รับพลังงานมาจากโซลาร์เซลล์และเราสามารถเซตช่วงเวลาในการให้อาหารผ่านโทรศัพท์มือถือ หลังจากนั้นเครื่องก็จะทำงานเป็นอัตโนมัติ เรายังสามารถสั่งในโหมด manual ได้ด้วย ตัวอย่างนี้เป็นการให้อาหารปลา แต่สามารถนำไปประยุกต์ได้กับปศุสัตว์ทุกอย่าง But this is we can adapt to something else like for chicken or anything.
Yes, of course, yes.
But the idea is very good.
Oh, thank you so much. Right. That's right.
Very nice, very nice, very nice. You will be on my YouTube channel.
Wow.
Hello everyone. Hello. What is it? Look interesting.
Oh, this device is called the Methanol Power Device.
กลุ่มนักเรียนจากประเทศฟิลิปปินส์นำเสนอ ถังหมักชีวภาพโดยการใช้ของเสียจากมนุษย์ หรือน้ำเสียของเสียจากสัตว์นำไปบรรจุในถังแล้วใช้จุลินทรีย์ในทำให้เกิดแก๊สมีเทน ปกติแล้วจะต้องทำเป็นระบบใหญ่ที่ใช้พื้นที่เยอะและมีกลิ่นแรง นักเรียนกลุ่มนี้ได้นำเสนอเป็นแบบระบบปิดที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ และยังสามารถนำไปบรรจุเป็นกระป๋องเพื่อที่จะใช้ประกอบอาหารตอนเดินทางแคมปิ้งได้อีกด้วย น้องๆนำเสนอผลงานชื่อว่า Chroma Quick Wash เป็นอุปกรณ์ที่น้องๆคิดขึ้นมาจากเศษวัสดุที่เหลือใช้ เช่นขวดน้ำนำมาประดิษฐ์เป็นเครื่องล้างอุปกรณ์ขนาดเล็ก เช่นพู่กัน แต่สิ่งที่น่าทึ่งไปมากกว่าผลงานก็คือเทคนิคในการนำเสนอนะครับ หรือที่เรียกว่า Presentation Skill ทางทีมได้แบ่งงานกันอย่างชัดเจน จังหวะไหนใครพูดอะไรและพูดได้อย่างมั่นใจ พร้อมเทคนิคการนำเสนอลูกเล่นที่แพรวๆน่าประทับใจมากเต็ม 10 ไม่มีตัดสักแต้มเดียวเลยครับ
Our marketing plans are totally different from others, as you can see in three methods. Number one, idea method. We will sell the video on how to make your own Chroma Quick Wash. So we say IUS $1. Wow! Number two, raw materials method. We sell raw materials and customer can DIY themselves. So we say IUS $2. And finally, we'll sell this great Chroma Quick Wash IUS $4.
$4! Chroma Quick Wash is magic! Chroma Quick Wash is not just a storage box, but it's an all-in-one solution for those who are using watercolor or brush.
From water pressure, siphonation, water absorption, and friction, each concept contributes to a cleaner and much organized painting experience.
This is our Chroma Quick Wash.
Wash, wash, wash! Chroma Quick Wash!
Okay, thank you.
Thank you.
ขอบคุณค่ะ
Mangosteen shampoo, it is mainly made up of natural base, plant base, and organic ingredients.
Okay.
So the main core ingredients that we utilize is mangosteen peel extract.
Mangosteen?
Yeah, Mangosteen peel.
Wow.
So
What? Okay.
Normally, right, when we normally you know mangosteen fruit, right? We always consume the fruit parts. Now the outer layer, the shell parts, right? The peel part. Normally
The black part.
The outer layer. Normally we discard away.
Right.
So now we are utilizing the mangosteen peel and incorporate the ingredient.
นักศึกษากลุ่มนี้ได้พบว่าเปลือกมังคุดนั้นมีประโยชน์ต่อผิวหนังต่อศีรษะจึงได้ทำการสกัดเอาสารที่เป็นประโยชน์มาใช้เป็นส่วนผสมของแชมพู เป็นแชมพูที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และยังได้สารเคมีจากธรรมชาติมาบำรุงเส้นผมได้อีกด้วย ยังมีอีกหลายจุดที่น่าสนใจและก็ผมยังไม่ได้มีเวลาเข้าไปถ่ายทำนะครับ เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆนะครับ ทีนี้พอมาดูเวลาแล้วก็รู้สึกว่ามันได้เวลาที่จะไปหาข้าวทานนะครับ
ชิมฟรีค่ะ
ชิมฟรีทองม้วนอร่อยมาก
ชิมก่อนนะคะทองม้วนอร่อยมากค่ะ
ครับผม
เขาทำเองเลย ที่ไหนคะเนี่ย ที่ชุมชนเทพลีลาค่ะ
โซนฝั่งนี้จะเป็นโซนอาหาร ชิมไหมนะครับขอ
ชิมเลยค่ะตามสบายเลยค่ะ
ไม่ใหญ่เลย หวานจริง เป็นเทรนด์ มากๆเลยของปีนี้ก็คือการใช้เทคโนโลยี IoT นะครับก็คือการติดต่อและสาย Wi-Fi ไม่ว่าจะเป็นเครื่องให้อาหารปลา เป็น อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับดูแลผู้สูงอายุ หรือจะเป็นเกี่ยวกับการวิจัยทางการแพทย์นะครับ ก็จะใช้ Wi-Fi เสียส่วนใหญ่ แล้วยังมีเรื่องของโซลาร์เซลล์ เรื่องของสุขภาพ หลายอย่างก็ได้ความรู้ได้ความตื่นเต้นได้เปิดโลกทัศน์ มากมายจากหน่วยงานมากกว่า 100 หน่วยงานและมีผลงานประดิษฐ์มากกว่า 1,000 ผลงานเวทีแห่งนี้จะทำให้เกิดการส่งเสริมผลักดันให้งานประดิษฐ์ที่มีคุณภาพสามารถใช้ประโยชน์ได้จริงในการพัฒนาชุมชนและพัฒนาประเทศ นี่คือสิ่งที่ทางผู้จัดงานคาดหวังว่าจะเกิดขึ้นในงานนี้ สำหรับงานวันนักประดิษฐ์ครั้งต่อไปจะจัดขึ้นที่ไหนจัดขึ้นเมื่อไหร่ผมจะนำข้อมูลข่าวสารมานำเสนอทางช่อง SomchaiDIY อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมลาไปก่อนสวัสดีครับ